สวัสดีครับ สวัสดี แฟนคลับ เอฟ ซี สาวน้อย เอฟ ซี น้องหญิงครับ นี่ อยู่นี่รวมตัวกันห้า อยู่หาโต๊ะเลยครับ นี่ ศูนย์รวมครับ เหมือนโดไปจอบซ่องน้อง โด เธอมองอะไรโด ฮะ เอ๊ะ นะเธอมองอะไรโดหึหึหึ หึ น้องท้องขาวเห็นบ่าวโทนยางมากครับ คือเวลาให้อาหารเพิ่นนะครับ เพิ่นก็สิแล่นออกมาต้อนรับ นี่โด โดหอมน้องท้องขาวด้วย อุ้ย โดเธอจะเป็นมิตรกับทุกคนไม่ได้นะโด เธอสูญเสียความเป็นไอ สัตว์นักล่าหมดเลยนะ เธอรู้ไหม เธอสูญเสียความเป็นตัวตนไปหมดแล้วตอนนี้ เธอจะน่ารักกับทุกตัวได้ยังไงอ่ะฮะ เนี่ยให้อาหาร อุ้ย เบิ่งน้องกินในหญ้าแห้งครับ ที่เขาเตรียมไว้ให้ กินเกือบหมดเลยครับ น้องทองขาว น่ารักครับ น่ารัก อืม ให้อาหารเป็นหัวอาหารนะครับ แล้วก็ หญ้าแห้ง สำหรับน้องทองขาวนะครับ ส่วนน้ำเดี๋ยว เฮาให้อาหารทองทานกับทองแท้ก่อนครับเฮาสิให้น้ำนะครับ เนี่ย อยู่รวมตัวกัน <laughs> อยู่รวมตัวกันหาตัวครับอยู่นี่ ตูหลูเดี๋ยวจักหน่อยตูหลูก็สิได้มาอยู่นี่นำล่ะ หลังจากที่ ย้าย คอกงัวนะครับ แล้วเฮาก็สิ มาเฮ็ด หม่องอยู่ให้ตูหลูอยู่ใต้ต้นมะม่วงนี่ครับเฮ็ดเป็นคอนโดเป็นสันเป็นสันเป็นสันนะครับ แล้วก็เฮ็ดเป็นบ้านเพิ่นอยู่ด้านบนนะครับ ตอนนี้ ถ้าเคลียร์หม่องนี้ออกจังสิเฮ็ดได้นะพี่น้อง ตอนนี้ยังบ่ทันเฮ็ดนะครับ นี่ครับ สำหรับน้อง สามทองนะครับ และนี่ก็ดีดี ดีดี สาวน้อยนะครับ ตัวนี้ ห้าเดือนครับ ห้าเดือน กำลังเข้าเดือนที่หกครับ อีกสามเดือนเพิ่นก็สิ ติดสัตว์รอบแรกนะครับสำหรับดีดี ตอนนี้ใหญ่ใกล้สิซ้ำพี่โดแล้วนะครับ <laughs> มีการมองตาม <laughs> ส่วนนี้พี่โดครับ อ่าอ่าอ่าพี่โดอ่าพี่โดทำอะไรอ่ะฮะไปได้ห้างนกไปแต่ใส่ สิถ่ายรูปแบบใดจังสิเห็นพี่โดชัด เนื่องจากเพิ่นเป็นสีดำแหม่พี่น้อง เนาะ เนาะ โอ้ยนอนโหลดเด้นี่เอิ้นแนวบ่ได้นอนโหลด <laughs> เป็นจังได๋ฮะ เป็นจังไดเอิ้นปึ๊บก็สินอนโหลดนอนไอ้หงายท้องเปียงเงียงโหลดไอ้ถ้าได้เอิ้นนั่น ลุกขึ้นนั่งให้มันเท่ๆได้บ่ ฮะ ลุกขึ้นนั่งให้มันเท่ๆให้มันสง่าผ่าเผย บ่ได้ติ ปั๊บลุกขึ้นแบบนี้ ไปก่อนนี่จ้ะ <laughs> ว่าแต่ว่า ว่าแต่ว่าไปก่อนนี่จ้ะก่อนลุกปั๊บปั๊บขึ้นแลนโหลดโอ้ย มาแท้ๆ เฮ็ดหน้า เก้งขามเนี่ยเร็ว เฮ็ดหน้าแบบหน้าเก้งขามเนี่ยเร็ว เบิ่งตี <laughs> นอนลงอีกแล้ว สิถ่ายรูปแบบ ให้มันหน้าเก้งขามนะพี่น้อง ถ่ายรูปให้หน้าเก้งขามแล้วสิเอาไป ไอ้ใส่เสื้อนะเฮ็ดเสื้อออกมาจังซี่นะครับมันเฮ็ดบ่ได้มันถ่ายบ่ได้นะพี่น้องเลย มันสิได้เฮ็ดเสื้อโดจักเทื่อบ่แนวนี้ สิเอารูปใดจังสิเท่นะ ไปละ ไปหาตูหลูดีกว่า <laughs> ลูกแลนปุ๊บปั๊บโลด <laughs> พอแต่ พอแต่ว่าไปหาตูหลูลูกแลนโลด เป็นยังบุญของอ้ายหลายคักเด้อละลาเจ้า มาเป็นคู่ชีวิตในตอนนี้ จักอยู่ใส่ เพลงเขาก็ม่วนม่วนพี่น้องเอ้ยแต่ว่า มันบ่เข้ากับชีวิตจริงแหม อันเพลงที่เข้ากับชีวิตจริงก็ม่วนม่วนฟังตอนใดก็ม่วนบัดนั้น เพลงที่มันบ่เข้ากับชีวิตจริงก็ม่วนม่วนแต่ว่ามันร้องบ่ได้แหม มันบ่ได้อารมณ์เพลงนั่นนะ
มาถ่ายเอาเงินมาป่าพันพื้น
โอ้ยถ่ายเอาจั่งใดถือมีดมา <laughs> ถือมีดมาถ่ายบ่ได้ เออ
โอ้ยมาผ่าพันพื้น
สิ มาพันพื้นหยังเฒ่าปานนี้ จ้างเขาติล่ะ
นั่นนั่น เดี๋ยวไปว่าจะได้
โอ้ยมาเฮ็ดงกงกงิง
มันจะปวดแอวทนเลย
ปวดแอวก็บ่ต้องเฮ็ดล่ะเนาะ
บ่เฮ็ดจังไดบ่มีพื้นดัง
ไผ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 ฟันอยู่หั่น
ได้หวน
ก็แม่ใหญ่หงวน เอาหยังมาคนบัดนี้
เดี๋ยวรถสูบตีแม่
<laughs>
เอารถสูงเอารถสูง
มาเก็บ
เออ
เศษไม้ครับ งาไม้น้อย
เก็บเศษไม้เท้า
งาไม้น้อยมาฟันเอานะครับ
เออมาพันเอา
ฟันเอาแล้วก็
โอ้ย
ปะถ้าบ่มาฟันเอาเพิ่นก็เผาถิ่มคือเก่า
แม่น
<laughs>
มาพันเอาเพิ่นก็เผาทิ้ง
เออก็มาฟันเอานั่นล่ะมันไปได้ใส่ดังได้
เออแม่นอยู่
บ้านเฮาซุมื้อก็ดังฟืนดังถ่านกันนั่นล่ะ
แม่นจังซี่ล่ะ
แต่ว่าใส่ฟืนมันสิ
โอ้
ใส่
ย
ใส่ฟืนมันสิไอ้มันสิเดือดดีกว่ากันนะพี่น้อง
มันสิลูกไว้เด้อเท้า
อ่ามันร้อนเร็ว
มันห่อนไว้มันบ่คือ
บึ้ม บึ้ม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 
อันดังแก๊สดังแก๊สเฮ็ดกินบ่แซ่บดอก
อ่าดังแก่เฮ็ดกินบ่แซ่บแม่ใหญ่วะ
เฮ็ดกินบ่แซ่บดังแก๊สมันสุกไว้โพดดังทานดีที่สุด
<laughs> สู่ฟืนสู่ถ่านบ่ได้นะครับ
เออ
นี่สิได้น้อยบ่นี่เบิ่งติ
แก๊สมันเฮ็ดชั่วคราวได้อยู่
มาฟันแต่ตอนใดล่ะคือได้กองบักใหญ่หนึ่ง
โอ้ยพันแต่เช้าๆพุ่นบ่เห็นบ่อีหวานเพิ่น
ครับ
เอาเสื้อมาให้ลุงต้นนึงในแขนยาว
สินุ่งตอนนี้บ่
เสียเมื่อเลยแล้วนุ่งขาวเลย
<laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ทำไมยายนะท่ายายสิมาอยู่มือยายซื้อได้ เสื้อเสื้อแขนยาวแบบใด
เสื้อแขนยาวมีอยู่
เอามาอีกในเท้าตัวนึงสิไปไว้เออเอาคนพลโตกับหวน
<laughs>
แม่นอยู่
อ่ะมาให้อาหารตูหรูครับแม่ใหญ่เพิ่นมาฟันฟืนไปไว้ดังไฟหนึ่งเขาเฮ็ดกับเขานะครับดังฟืนแล้วมันโอ้ยตูหรูเอ้ยทำไมเธออ๋อปูคนมาเอาเฟื่องก้อนนี้ออกครับมันก็เลยตามลงนะครับนี่ครับนี่คืออาหารเช้าครับของตูหรูนะครับอ่ะกินอาหารให้เพิ่นอยู่นี่ครับเดี๋ยวเฮาสิไปเฮ็ดเวียกเฮาต่อนะครับพี่น้องอยู่นี่เด้อบักหลากินแล้วก็นอนสบายสบายนะครับเศษไม้เศษงาไม้ครับงาขนวนมีใหญ่เพิ่นมาตัดไว้ไปดังไฟนะครับเฮ็ดกับข้าวนึ่งข้าวอยู่บ้านนะครับเพราะอยู่บ้านใส่เตาถ่านครับใส่เตาฟืนเตาถ่านนะครับเตาแก๊สบ่ค่อยได้ใส่กันหรอกพี่น้องขอบคุณทุกกำลังใจครับฝากกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ฝากเบิ่งโฆษณาครับสำหรับคลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้สักก่อนเดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ